ฝากรัฐมนตรีอาตมาด้วย
ครับฝากเจ้าเก่งเขาดูแลตัวเองก็ได้ครับ
เจริญพรท่านรัฐมนตรี โอ้ เจริญพรสาธุ อ้าว รับบอก
ขอโทษนะคะพี่
วันนี้เป็นวัตถุมงคลที่มูลค่าต่ำกว่า สามพัน ไม่ต้องไม่ต้องกังวลเรื่องกฎหมาย จริงๆเตรียมองค์ใหญ่ที่ใหญ่กว่านี้ไว้ แต่ว่าทีมสำรวจเขาดูแล้วว่าน่าจะเกิน สามพัน เขาก็เลยเอากลับไป นายกก็เลยไม่ได้ให้ ก็เป็น เรื่องที่ดีที่มาเยือนสุพรรณ
ครับ
ก็ดูน้ำท่ามันแรงๆก็ช่วยๆดู
ครับ
ฝากรัฐมนตรีอาตมาด้วย
ครับ ไม่ต้องฝากเจ้าเก่งเขาดูแลตัวเองก็ได้ครับ
เอาก็มันอยู่ที่นายก
ครับ
เขาก็ดูแลตัวเองดี แอคทีฟมาก
ครับ
แต่ถ้าเกิดนายกไม่เอาก็อยู่ไม่ได้
ไม่เอาอยู่แล้วครับเอาไม่ได้หรอกครับ ก็วันนี้ก็มาดูบริหารจัดการน้ำที่นี่ที่ทางคุณพ่อท่านรัฐมนตรีทำไว้ท่านอดีตนายกบรรหารทำไว้
เรื่อง
ดีก็เผื่อจะมาเอาไป ทำในจังหวัดอื่นได้บ้างนะครับแต่ว่าถึงแม้ทำนี้แล้วก็ยัง ก็ยังต้องการความช่วยเหลืออยู่ดีนะครับเราก็ยังช่วยทำกับกับกรมชลประทานกับทหารราบพัฒนาอยู่อย่างต่อเนื่องครับ
คณะท่านบรรหารเขาก็ทำคุณูปประโยชน์พระสุพรรณมาก
ครับ ครับ
ก็เลยผูกพัน
ครับ
แล้วหัวใจเขาก็โอเคเขาก็สนองเจตนารมณ์ด้วยได้ดี
ครับ
ในเรื่องเศรษฐกิจสังคมการเมืองมันก็นายกก็สุดยอดอยู่แล้วไม่พูดฝากเรื่องหนึ่งคือว่าให้ไป กระตุ้นเกี่ยวกับเรื่องคุณธรรมจริยธรรมศีลธรรมในประเทศเนี่ยไม่ว่าจะผ่านระบบการศึกษาหรือการปฏิบัติธรรมของข้าราชการหรืออะไรก็แล้วแต่ เพราะถ้าคนมันมีธรรมะมากประเทศปัญหามันก็ทุกอย่างมันน้อยลงหมด เพื่อนายกจะ ฝากรัฐมนตรีวัฒนธรรมอะไรต่ออะไร
ครับ
กระตุ้นเรื่องคุณธรรมใช่ท่องเที่ยวกีฬาก็หมายถึงว่าเพื่อไปบอกพวกวัฒนธรรมรัฐมนตรีสำนักนายกทวีธรรมพุทธกระตุ้นเรื่องธรรมะ
ตอนนี้มาอยู่ตอนนี้มาอยู่กระทรวงท่องเที่ยวกีฬาครับพ่อครับ
ครับแล้วปฏิบัติครับ
เอาธรรมะมาช่วยประเทศนายกจะได้บริหารประเทศสบายขึ้น เพราะคนมันมีธรรมะมากแต่มันปัญหาจะน้อย
ครับ
ถ้าคนมีธรรมะน้อยปัญหาจะมากโดยหลักมันก็ง่ายๆแค่นี้ เดินพร เดินทางต่อเพื่อต้องไปราชการอีกได้ที่อนุโมทนาที่เลือกมาเยี่ยมสุพรรณบุรีในวาระนี้ ขอให้ท่านสุขภาพแข็งแรง
ครับ
อายุอยู่ได้ให้เกินร้อยปี สาธุ รัฐมนตรี สาธุ
Matichon Online สื่อออนไลน์คุณภาพนำเสนอครบทุกประเด็นสำคัญ ให้คุณไม่พลาดทุกสถานการณ์ อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิงข่าวด่วนแบบฉับไว กับ Matichon Online ได้ทุกช่องทางนะคะ